สิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตของเรานั้น สิ่งแรกที่เรา ควรจะทำก็คือเราต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจนในชีวิตของเราว่าชีวิตของเราเนี่ยเราปรารถนาที่จะมีชีวิตเป็นแบบไหน เราปรารถนาที่จะมีอนาคตของเราเป็นแบบไหน ถ้าเราวางเป้าหมายของเราอย่างชัดเจน เราก็จะรู้แล้วว่าทีนี้เราจะทำอย่างไร เพื่อที่จะให้เราไปถึงเป้าหมาย เราจะทำอย่างไร มีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้เราไปถึงเป้าหมายของเรา อันนี้คือการคุณต้องวางเป้าหมายของคุณให้ชัดเจน และเมื่อเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้ว เราก็มาดูทีนี้ว่าช่องทางไหนบ้าง อาชีพไหนบ้าง ที่จะนำพาเราไปถึงเป้าหมายของเราได้ มันต้องหาอาชีพที่สอดคล้องกันกับการที่เราวางเป้าหมาย เมื่อเราวางเป้าหมาย เรามีอาชีพแล้ว เราก็จงเรียนรู้ ในอาชีพที่เราจะ นำพาให้เราไปถึงเป้าหมายของเรา แต่สิ่งที่การที่เราจะเรียนรู้ที่ง่ายที่สุด ก็คือเราไปเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จใน อาชีพที่เราจะทำ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร เราก็ไปดูในอาชีพของเราอะค่ะ ว่ามีใครบ้างที่เขาประสบความสำเร็จ และคุณก็ไปเดินตามเขาเลย แต่คุณต้องไปดูตั้งแต่วันแรกวันเริ่มต้นที่เขาเริ่มต้นว่าเขาทำกันอย่างไร คุณก็จงไปเรียนรู้กับคนที่เขาประสบความสำเร็จจริง เราไม่ต้องไปหาเส้นทางใหม่ เราเดินตามคนที่เขาประสบความสำเร็จ เขาทำแบบไหน เราก็จงทำแบบนั้น ถ้าเราทำแบบนี้นะคะ เหมือนมันเป็นทางลัดให้เราเดินอะ มันเป็นทางลัดให้เราเดินเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายของเราที่เราวางเอาไว้ และเราต้องเชื่อมั่นในตัวเราศรัทธาในตัวเรา ว่าเราสามารถที่จะทำได้ จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำว่าสิ่งที่เราทำนี่แหละ เส้นทาง ที่เราเลือกนี่แหละ จะนำพาเรา ให้ประสบความสำเร็จได้ นำพาเราไปถึงเป้าหมายของเราได้ สิ่งที่สำคัญในระหว่างที่เรากำลังสร้างชีวิตของเรากำลังที่จะ เดินไปถึงเป้าหมายของเราอะค่ะ ให้เราเรียนรู้ และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำให้มันเต็มที่ คนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ คนอื่นเขาประสบความสำเร็จได้เราก็ทำได้ จงเชื่อมั่นในตัวเอง จงเชื่อมั่นในสิ่งที่เราทำและเราประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอนตามที่เราตั้งเป้าเอาไว้ในชีวิตของเรา